ก็ผ่านมา ยี่สิบ ปี ก็มาเป็นนายอำเภอนี่แหละก็จุดเริ่มต้นจากกศนนี่แหละ จบม สาม ก็ มาเรียน ดื้อดื้อ เป็นเด็กดื้อพ่อแม่ก็เลยส่งให้เรียนศาสนา เรียนปะเนาะแหละเป็นเด็กปะเนาะ ดื้อมาก นี่เมื่อมาอยู่ปะเนาะแล้วเนี่ยทาง โรงเรียนที่เขาสอนเนี่ยเขาก็ ส่งเสริมให้ นักเรียนที่เรียนปะเนาะเนี่ยมาเรียน เรียนกศน ซึ่งผมก็ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านบางกะปิ แต่ตอนนี้ก็เรียนปะเนาะอยู่ในกรุงเทพเนาะ โรงเรียนบ้านบางกะปิเรียนอยู่สองปีนั่นแหละครับ เรียนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกเขาไปร่วมกิจกรรมก็ไปบ้างไม่ไปมั่งจบมาเกรดเฉลี่ยก็หนึ่งกว่าๆจำไม่ได้แล้วฮะหนึ่งกว่าๆแต่วุฒิกศนนี่แหละทำให้ผมไปต่อได้คือไปเรียนรามคำแหงปีสามเจ็ดจำได้ไปเรียนรามรหัสสามเจ็ดก็เรียนสี่ปีปกติทั่วไปแหละครับ เกรดเฉลี่ยก็สองจุดหก ก็ไม่ได้ดีเดืออะไรหรอก ก็เลยทำงานเอกชนบ้างทำงานนู่นทำงานนี่ไปหลายปีครับ ท้ายสุดก็ มาลองสอบข้าราชการเป็นปลัดอำเภอ เมื่อปีสี่เจ็ด ก็ได้บรรจุมาแล้วก็ผ่านมา ยี่สิบ ปี ก็มาเป็นนายอำเภอนี่แหละครับ ก็จุดเริ่มต้นจากกศนนี่แหละ ตอนแรกก็นึกว่าจะจบแค่ม.ต้นจะไม่เรียนต่อแล้วเพราะเราเรียนศาสนาไง ก็ประมาณนี้แหละครับก็คือสรุปก็คือ เรียนเถอะนะครับเป็นคนไทยนะครับสถาบันไหนก็ขอให้เรียน แล้ววุฒิตัวเนี้ยมันจะส่งเสริมเราในอนาคตซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ เรียนไม่ดีก็เป็นนายอำเภอได้ส่วนเรียนดีก็เตะฝุ่นได้แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคน ครับ หลักสำคัญคือเป็นคนดีหรือเปล่า นะครับก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ